พอมันกินข้าวเนนอนกินเอาอีหมูมันจะเกินไปแล้วนะลูกมันต้องบีได้นะ ด้วอาจจะแต้มมั้เอาแมวเฮอมันก็เอาไปสอนสอนไว้พอตอนมันยาวมันก็ไปคุยมาแย่ยุเครดดัตยุเคลเวอร์ดอกนาอยู่อ่ะเวลาสมศรีอยู่ในครัวน่ะมันจะเดินเข้าไปหาสมศรีสมศรีก็จะเอาเฮอมันอันหนึ่ง แล้วเรกาาก็จะไปซ่อนไว้ตามที่นอนตามปื้นเตียงเราก็เดินกลับไปเอาใหม่แฮมน่าจังจะตายหมูเลย w h ย Hello boy Thank you for m o r กกัน w a y แอนันนงรอกิน นางเฝ้าอาจจะเอากระดูกเป็นเที่ยวปะป๊าเขาโฮปอยู่เหรอนี่แค่นอนโฮปอยู่ That one for Anton not for you a n t n อีมาตอนี้มันได่ขางยแต่มาต้อนก็เก่งจหน่อย He just l v e w s c e He want to stay away just live with c a r e ่มาตนี้กินข้าวอยู่ลุกลุกลุกวัดท so ีัดูมันจะไปเอากระดูกกันนี่แต่ของหมาตัวนี้มันก็กล้ากลัวๆนี่ลิวิสอย่าให้ลิทวิสแกโอเคโอเค you can g o o k t รู้รู้รู้ประเด i h i n Papa hope me. <laughs> you tell Papa who hope you la. He cannot hope you. Okay, you can go get. Go. Oh, do I do you say that? <laughs> look, look what he had to do. Yeah, you can do that. And he look, look, he looking for you. You want Papa hope you la? He cannot hope you, look. Anh không mong, dù mong. You see his cat? He looking and then Anson get up and then looking him. He then <laughs> he turn around. <laughs> okay. How, why you say that, honey? I want to see how I want to do. But he gets crazy. Get confused. Hello, big boy. แอนส์สต็อบไฮนียูอิ่งติ่ยูไฮนีฮีนอตวอรลีฮีบล์เดี๋ยวก็ลูกยูแฮปทูซิกดาวน์ first I'm waiting okay แม่ไปทำงานมาลูกโอเคโอเคอีน่าโอเคโอเค โอเคมา a n we kiss can we can we give hug โอเคก่อนกันก่อนก่อนโอเคอยู่คนเลือกครมาเหรอโอเคโอเค I l o t r e a l l you stupid dog โอเคโอเค I love you I love you I love you I'm not really stupid dog stupid dog นะปอต้องอุ้มเข้ามาไอ้วมาตันนั้นน่ะมาขี้ฉาเดี๋ยวมาตอนนั้นจะครบมั้ยนี่สิแกฟีฟีลูกฟีฟีลูกกินฟีฟีมาหาแม่แล้วมา ีฟีลุกลุกท่านี่นดงไปฟีฟีน่าดงเกก็อุ้มมาตัวนี้มาเยี่ยี่ยเยป๊าแท็ทูลิฟฮิมโอสุนออลลี่อยู่แม่มาย่หันมามันไมมันยกมามันไ่เชเคลูกโชเคโชเคเซฟิดวโอเคป๊าเลิฟยูลวลูกโอเคไหม ตาปักมดเลยมันมันได้ฉาเปิ่ boy, มาหาเม็ดเลยมามาดิมา,มา so little bit y e still little bit angry ลูก how h i look g o o how h i look good มาหาเม็ดเลยมาคำทุม่มหมดเลยมา,าม,มาหาเม็ดเลยมาลูก ค o มมิก b อยไปอยู่กูแนวไปเลยไปไปเลยกูอันเดอเบดหรอไปเลยลูกไปโอเคอัูย okay,